กลับมาติดตามเกาะกระแสโลกในช่วงสุดท้ายของรายการช่วงของสีสันครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะพูดถึงเรื่องของการหาคู่แอบมองไปทางพี่รัฐนิดหนึ่ง
หันมาเลย รีบหันมาเลย
<laughs> ค่ะไปที่ประเทศจีนกันค่ะ
ครับ
ประเทศนี้เนี่ยประชากรเขาเยอะมากๆเลย แต่ว่าโอกาสที่จะเจอคู่แท้หรือใครจะได้แต่งงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจเกี่ยวกับการหาคู่ ถือว่าเป็นธุรกิจที่บูมมากๆ แต่สำหรับหลายคนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรค่ะ
ล่าสุดนั้นมีชาย3คนนะครับเป็นหนุ่มโสดหน้าตาดีฐานะดีเขาบอกว่าเป็นหนุ่มโสดฐานะดีมีรถขับโทรศัพท์กันน้ำได้
<laughs>
นะฮะก็บอกว่าตัดสินใจโฆษณาผ่านทางบิลบอร์ดขนาดใหญ่นะครับเป็นป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่เลยโฆษณาขายตัวเองนะครับเพื่อหวังว่า
เอ๊ะ ค่ะ อืม
จะได้เจอเนื้อคู่ให้สาวๆนั้นมาติดต่อมานะครับแล้วก็หวังว่าจะหาคนรักมาอยู่กันไปตลอดได้สักทีนะฮะในชีวิตนี้เป็นเรื่องที่ก็แปลกๆเนี่ยที่ประเทศจีนครับ
ค่ะ อืมค่ะ ในประเทศที่มีประชากรเป็นพันล้านคนอย่างประเทศจีนนะคะการหาคู่แท้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับหลายคนค่ะและด้วยอาชีพการงานที่ไม่ค่อยจะได้พบเจอกับคนอื่นมากเท่าไหร่หรือว่าปัจจัยอื่นอีกมากมายก็ทำให้ชาวจีนส่วนใหญ่ยังครองโสดอยู่แม้ว่าอายุจะเข้าเลข3แล้วค่ะ
หลายคนนะครับก็ได้ใช้บริการของบริษัทจัดหาคู่เพื่อสร้างโอกาสในการพบเจอกับเพศตรงข้ามนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้ผลนะฮะคนโสดจึงต้องหาหนทางโปรโมตตัวเองให้เป็นที่รู้จักอย่างเช่นเนี่ยแหละครับตามที่เห็นในป้ายด้านหลังนี่นะฮะชาย3คนนี้นะครับเป็นหนุ่มโสดที่แหมใจกล้าจริงๆนะฮะลงทุนโฆษณาตัวเองบนป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่เพื่อดึงดูดความสนใจจากสาวๆทั้งหลาย
อืม ค่ะป้ายโฆษณาอย่างนี้นะคะอยู่ใจกลางย่านกวนชุนค่ะในกรุงปักกิ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่ผู้คนจำนวนมากจะต้องเดินผ่านไปผ่านมาอย่างที่เห็นนะคะป้ายก็เป็นรูปของทั้ง3แล้วก็มีข้อความเขียนเอาไว้ด้วยนะคะว่าไม่ผิดหรอกนี่คือการประกาศหาคู่แล้วก็ใต้รูปค่ะก็มีรายละเอียดของตัวเองให้สาวๆอ่านเพื่อพิจารณา
แหมมันเหมือนเป็นป้ายของดาราอะไรสักอย่างจริงๆนะแต่งตัวใส่ทักซิโดดูดีเลยนะฮะสามหนุ่มนี้มีชื่อเสียงเรียงนามกันว่าจางหยางวัย
ถูกต้อง
27 ปีเกาเหวยหลุนอายุ 30 ปีและอีกคนก็คือซื่ออิงอายุ 33 ปีนะครับทั้งสามีหน้าที่การงานฐานะดีนะฮะแต่ว่าไม่มีปัญญาไปหาสาวนะครับไม่มีปัญญาไปจีบสาวเพราะบอกว่าทำงานมากจนไม่มีเวลาไปหานั่นเองเมื่ออายุปาเข้าไปเลข
อืม อื ม
3 แล้วนะครับก็เลยเริ่มทุกข์ใจยังคิดว่าเมื่อไหร่จะมีคนมารู้ใจมาอยู่เคียงข้างกายสักทีนะจึงลงขันกันโฆษณาตัวเองนะฮะแล้วก็มีการประกาศให้เบอร์โทรศัพท์มือถืออยู่ด้านล่างด้วยนะครับเผื่อใครสนใจเนี่ยติดต่อโดยตรงเป็นการขายตรงกันเลยนะฮะโดยไม่ต้องไปง้อบริษัทจัดหาคู่อีกต่อไป
ค่ะทั้ง3คนนี้นะคะก็ใช้เงินลงทุนกับการโฆษณาตัวเองไปถึงประมาณ 250,000 บาท ถือว่าเป็นเงินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะสำหรับคนที่มีรายได้มากอย่างพวกเขา เนื่องจากว่าเขาคิดว่าถ้าได้คู่ครองจริงๆเนี่ยก็ถือว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ
ซึ่งก็มีผู้สื่อข่าวนะครับไปตามไปสัมภาษณ์ไปสอบถาม พวกเขาทั้ง3เนี่ยก็บอกว่าช่วงนี้กลายเป็นทุกขลาภนะฮะทุกข์ใจหนักกว่าเดิมอีก เนื่องจากว่าตอนนี้ชีวิตวุ่นวายมากๆ มีคนโทรมาแต่ละวันเนี่ยนับไม่ถ้วนนะครับแล้วก็เรียกว่าไม่เป็นอันทำงานกันเลย มีบางคนเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่โทรมาติดต่อด้วยตัวเอง บางคนก็เป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนๆของสาวๆที่อยากจะแนะนำคู่ให้ จนในที่สุดนะฮะตัดสินใจตอนนี้เนี่ยปลดป้ายที่เห็นนี้ทิ้งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวอีกต่อไปนะครับแหม คุ้มไหมฮะเนี่ย
ก็งงกับเขานะคะ อยากได้คู่แต่พอประกาศอย่างนี้ถือว่าได้ผลนะ มีคนโทรมาด้วยแต่กลายเป็นว่าไม่ชอบและคนโทรมาเยอะเกินไป
แปลกๆนะ
แปลกๆ
คนมีตังค์หรือเปล่าทำอะไรก็ได้แต่ว่า
<laughs> ค่ะ
มันเดี๋ยวนะ
อยากขึ้นรูปให้ทุกคนรู้จักหรือเปล่า
มันหมดหนทางขนาดนั้นเลยเหรอฮะต้อง คนจีน พูดยากเราคงไม่สิ้นไร้ไม้ตอกขนาดนั้นนะอย่าง
ค่ะ ไม่โฆษณาตัวเองบนบิลบอร์ดนะพี่รัฐ
ไม่ แน่ๆฮะแต่
ค่ะ
ในรายการนี้ได้ไหมฮะเดี๋ยวส่ง SMS หรือว่าส
<laughs> เดี๋ยวจะเขียนข้อค่วามไว้ว่ารายละเอียดพี่แรดแล้วก็เบอร์โทร
งชื่อ ส่งมาใน ไม่ใช่เขาส่งมาให้เราสิเขาเห็นเราอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> อ๋อให้เขาส่งมาให้ <laughs>
อ่ะส่วนน้องจอยประกาศหน่อยไหม
ไม่เป็นไรค่ะ พี่รัฐคนเดียวดีกว่าตอนนี้
น้องจอยมีคนรู้ใจเรียบร้อยแล้วนะแม่น่าเสียดายอ่ะไปต่ออีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> ประกาศกันตอนนี้เลย
ครับ
ไปที่ประเทศออสเตรเลียกันบ้างค่ะ ที่นั่นเนี่ยเขามีการแข่งขันเหมือนกับออสเตรเลีย Got Talent เหมือนกัน ช่วงนี้เหมือนกับทุกประเทศก็มีเนาะซื้อลิขสิทธิ์มาอย่างบ้านเราอย่างนี้ แต่ว่าที่นั่นค่ะ แปลกคือผู้เข้าแข่งขันเขาเนี่ยต้องเป็นผู้สูงอายุเท่านั้น
ครับ โอ้โหต้องเป็นผู้ที่อายุมากกว่า 55 ปีขึ้นไปด้วยนะฮะหลายคนคิดว่าอาจจะไม่น่าสนใจแต่ทว่าผู้สูงอายุที่เข้าประกวดนั้นก็มีลีลาเด่นแล้วก็มีคนที่มาสมัครกันมากมายทีเดียวนะฮะลองไปชมออสเตรเลียโอ
ค่ะ ซีเนีย
Senior นะ Got Talent นะลองไปดูบรรยากาศของที่ประเทศออสเตรเลียกันครับ
ค่ะ ผู้สูงอายุที่นั่งเต็มฮอลล์เหล่านี้นะคะไม่ได้มาดูคอนเสิร์ตหรือว่าการแสดงเท่านั้น หลายคนในนี้นะคะเป็นผู้เข้าแข่งขันค่ะ รายการ Senior Superstar Talent Show ที่ได้รับความสนใจแล้วก็เป็นรายการดังของประเทศเขาค่ะ ที่เจาะตลาดผู้สูงอายุโดยเฉพาะ
นี่ถือเป็นการแข่งขันสำหรับผู้สูงอายุนะฮะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ปีนี้มีผู้เข้าสมัครคัดเลือกทั้งหมดไม่น่าเชื่อนะฮะ 35,000 คนทีเดียวนะครับ แล้วก็ในรอบนี้ก็คือรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการคัด 14 ทีมสุดท้ายนะครับ 14 ชุดการแสดงสุดท้ายเนี่ยซึ่งผู้เข้าแข่งขันบางคนก็เตรียมการแสดงมีทั้งแบบเดี่ยว บางคนก็มาเป็นทีมอย่างที่เห็นเนี่ยครับก็เตรียมกันมาอย่างจัดเต็มทีเดียว
สำหรับการแสดงค่ะก็มีตั้งแต่ร้องเพลงของศิลปินดัง อย่างเช่นผู้เข้าประกวดคนเมื่อกี้นะแปลงโฉมใกล้เคียงกับเอลวิส เพรสลีย์เลย ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ค่ะเสียงของเขาก็ยังใกล้เคียงด้วย และทันทีที่เพลงเอลวิสดังขึ้นมาต้องบอกว่าผู้ชมทั้งฮอลล์ค่ะเฮออกมาพร้อมกันเลยโดยเฉพาะสาวๆรุ่นเดอะทั้งหลาย
อืม น่าสนใจนะซึ่งนอกจากร้องเพลงที่เห็นกันประจำนะสำหรับรายการอย่างใน
ค่ะ
Thailand Got Talent อย่างเงี้ยความสามารถที่ผู้เข้าแข่งขันเตรียมมาก็มีการแสดงที่หลากหลายนะครับมีการเตรียมมาทั้งเต้นรำรูปแบบต่างๆมีทั้งบัลเล่มีทั้งระบำหน้าท้องก็มีนะครับมีทั้งการเต้น tap dance การเล่าเรื่องตลกก็มีนะครับอย่างที่เห็นแล้วก็มีการเล่นกลรวมไปถึงบางคนก็ใช้วิธีการร่ายกลอนครับ
อืม อืมค่ะและหนึ่งในนักเต้นที่เข้ารอบชิงชนะเลิศนะคะเธอเคยได้รับบาดเจ็บที่หลังมาก่อนแต่ว่ายังมุ่งมั่นค่ะเรียนเต้นแล้วก็กลายมาเป็นนักเต้น
ครับ
tap dance ที่มีความสามารถทีเดียว
อืม
ส่วนอีกคนค่ะเป็นนักเต้นระบำหน้าท้องเธอแต่งตัวมาอย่างสวยงามจริงๆนะคะเหมือนเป็นผีเสื้อชุดของเธอเนี่ยเซ็กซี่ไม่เบาค่ะเป็นชุดแดงเลื่อมอย่างที่เห็นนี้โชว์ทรวดทรงองค์เอวแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงร่างใหญ่ก็ตามค่ะ
อื ม โอ้นี่55แล้วนะฮะไม่น่าเชื่อนะว่ายังเหมือนกับก็ดูไม่สูงอายุมากนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทุกคนนะครับก็ต่างแสดงกันอย่างสุดเหวี่ยงสุดความสามารถบางคนบอกว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะฮะก็แหมไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะฮะอยู่มาถึงปูนนี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อมีโอกาสได้อยู่บนเวทีก็เลยจัดเต็มกันอย่างเต็มที่นะฮะเพราะโอกาสแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีบ่อยๆนะครับก็ประกวดซีซั่นหนึ่งก็คือปีละครั้งนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ แหมเห็นแล้วอายไหม
นะอายไหมฮะอายไหมฮะน้องจอย
จะ <laughs> เก่งจริงๆนะคะคือผู้สูงอายุขนาดนั้นเกิน55กันแล้วทุกคนแล้วบางคนเนี่ยอาจจะ60-70แล้วด้วยซ้ำแต่ว่าออกมาเต้นบัลเล่ต์อย่างเงี้ยน่านับถือจริงๆค่ะ
ครับ อืม ใช่ ก็เป็นเวทีนะครับที่ให้ผู้สูงอายุอย่างบ้านเราเนี่ยผู้สูงอายุชอบไปร้องเพลงไปรวมตัวกันเพื่อร้องเพลงกันนะฮะก็น่าสนใจถ้ามีคนดึงมา
อื ม ค่ะ ใช่
จัดการแสดงแบบนี้นะครับในเมืองไทยแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องของ Got Talent หรือว่าเวทีการแสดงประกวดที่เป็นเหมือนเรียลิตี้โชว์
อืม ค่ะ
เหมือนจะ niche มากขึ้น
อือหือ
มีเวทีเด็กมีเวทีของผู้ที่ด้อยโอกาสเวทีผู้สูงอายุก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
อ๋อ ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะและปิดท้ายวันนี้นะคะเดี๋ยวจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพการเต้นอีกแล้วแต่เป็นตำรวจค่ะที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาของสหรัฐอเมริกาค่ะ
ครับ ก็เป็นการเต้นแล้วก็โบกรถไปด้วยนะครับคล้ายๆกับตำรวจจราจรของไทยเรานะฮะก็น่าสนใจไปดูว่าลีลาของเขาเนี่ยสู้กับตำรวจของไทยได้หรือไม่ครับทั้งหมดนี้คือเกาะกระแสโลกนะครับแต่กลับมาติดตามได้ใหม่จันทร์ถึงศุกร์นะครับ
อืม ค่ะ
14 น.ถึง 14:30 น.ทาง Media News Channel แล้วก็ทาง bugaboo.tv ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันชื่นจิตคุณรัตภูมิรวมถึงทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ